เขาจะเดินหน้าง้อคุณเต็มที่ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย หกเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สิบถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเดอะฟูล พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม หกดาบพลังงานของคนธาตุลมควีนถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุไฟนะคะ มาครบทั้งสี่ธาตุเลย เป็นคนที่รักอิสระนะคะ ไม่ค่อยยึดติดกับอะไร เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียพร้อมเสี่ยงพร้อมลุย มีความอดทน มีความจริงจัง มีความตั้งใจ เป็นคนที่มีความจริงจัง แต่ก็เหมือนกับว่าไม่ใช่คนที่เครียดหรือว่าแบกอะไรไว้นะคะ มีความอดทน หาทางออก พยายามที่จะแก้ไข หากว่าเป็นคนโสดก็เป็นคนโสดที่สนิทสนมกับครอบครัว มีความรู้สึกดีกับคนกับความรัก การมีรักแท้นะคะ แม้ว่าจะโสดแต่ก็เป็นคนที่เชื่อในรักแท้ เชื่อในความรัก ไม่ล้อเล่นกับความรัก ไม่รักใครไม่เปิดหัวใจจนกว่าที่จะเจอรักแท้ เจอคนที่ใช่จริงๆนะคะ ตอนนี้มีความเป็นอิสระในตัวเองนะคะ ตั้งใจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง อยากหลุดพ้น อยากผ่านพ้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในใจไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียด แต่ก็พร้อมจะ move on ในขณะเดียวกัน ความรักที่มีอยู่ในใจก็ยังคงเป็นสิ่งดีๆนั่นเองนะคะ หากมีปัญหามีประเด็นกับใคร คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ คุณพร้อมที่จะ คือ คือคุณพร้อมในทุกสิ่งทุกอย่าง หากว่าความรักที่เคยมีกลับมาดี กลับมาเป็นรักที่ดีต่อกัน ที่ดีต่อใจ คุณพร้อมที่จะหมุนวนกลับไปเป็นวงกลมนะคะ ให้อภัย แต่หากว่าไม่มีอะไรที่ดีขึ้น พลังงานของคุณก็คือพร้อมจะไปต่อข้างหน้า แม้ว่าข้างหน้าจะพบเจอกับอะไรก็ตาม คุณไม่กลัว ไม่ย่อท้อ หรือว่าแม้จะต้องเดินคนเดียว คุณก็ไปได้นั่นเองนะคะ พลังงานเป็นคนที่เวลาที่รักใครรักจริง แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่ายึดติดผูกติดที่จะต้องอยู่กับคนคนนี้ตลอดไป หากไม่ใช่คนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ด้วยแล้วมีความสุขสบายใจ หรือว่ามีเป้าหมายเดียวกัน คุณพร้อมที่จะเดินตามลำพังนั่นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่จะเดินหน้าง้อคุณเต็มที่หน่อยนะคะ เขาคือใคร ใครที่จะเดินหน้าง้อคุณเต็มที่นะคะ ขอพลังงานของเขา คนที่จะเดินหน้าง้อคุณเต็มที่เขาคือใคร คิงถือไม้นะคะ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เก้าเหรียญคนธาตุดินมังกรพฤษภกันย์สี่ไม้คนธาตุไฟนะคะ สี่ดาบคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุไฟคนธาตุน้ำคนธาตุดินคนธาตุลมมาครบทั้งสี่ธาตุเหมือนกันเลยนะคะ คนคนนี้เป็นคนบุคลิกดีหน้าตาดีนะคะ อัธยาศัยดีชอบเข้าสังคม รู้จักคนเยอะ มีความเจ้าชู้ โดยเฉพาะท่าทางท่าทีแววตาคำพูดของเขา มีความ มีลูกล่อลูกชน มีความเจ้าเล่ห์นิดหนึ่งนะคะ มี มีเสน่ห์มากๆในพลังงานของเขา จากคำพูด จากสีหน้า จากแววตา แล้วก็เป็นคนที่บุคลิกดีด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าบุคลิกจะไม่ใช่คนเจ้าชู้ แต่ก็มีคนที่เข้าหาตลอดนั่นเอง เพราะว่า เสน่ห์ของเขา คำพูด คารมของเขา วิธีการพูดของเขา วิธีการหว่านล้อมของเขานั่นเองนะคะ เป็นคนที่เอาอกเอาใจเก่งด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นความรักที่ชัดเจน เป็นสามีภรรยา เป็นคู่ที่แต่งงานกันแล้วนั่นเอง หากมีปัญหามีประเด็นเกี่ยวกับ เหมือนกับคุณไม่ชอบ นิสัยพฤติกรรมของเขา บางคนก็อาจจะเป็นมีความเจ้าชู้นะคะ มีตัวเลือกมีทางเลือก บางทีอาจจะไม่ได้ถึงขั้นมีมือที่สามที่ชัดเจน แต่ก็มีความไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจนะคะ มีความทะเลทลายชอบเข้าสังคมนะคะ เปลืองเงินไปกับการเข้าสังคม หรือว่า เหมือนมีคนที่เข้ามาสนิทด้วยเยอะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคนะคะ คุณอยากได้คนที่เป็นคู่ชีวิตรักเดียวใจเดียวนะคะ สิ่งที่คุณจะไม่ชอบเกี่ยวกับเขา ก็คือความเจ้าชู้ของเขา บางคนก็เจ้าชู้เปิดเผย บางคนก็เจ้าชู้เงียบ แต่ก็มีความเจ้าชู้ มีความเจ้าเสน่ห์เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ตอนนี้มีการเว้นวรรคพักใจ มีปัญหา มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอยู่ บางคู่ก็อาจจะมีการ ถ้าเลิกลาก็อาจจะเพิ่งเลิกเพิ่งลาก็ได้ แต่ว่าบางคู่ก็อาจจะแค่ถอยห่างความสัมพันธ์นิ่งเงียบจากกัน ทะเลาะกันโกรธกันงอนกันใน ในปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ว่าพลังงานที่ขึ้นมา อาจจะไม่ถึงขั้นว่าเลิกลาจากกัน แต่ก็มีปัญหา มีความระหองระแหงกันในเรื่องของความเจ้าชู้ของเขา การฟุ่มเฟือยไปกับการเข้าสังคมของเขาด้วยนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นปัญหาเรื้อรังที่เกิดขึ้นจนคุณไม่สามารถที่จะทนได้แล้วนั่นเอง ทนจนถึงที่สุดแล้ว แล้วไม่อยากจะทนกับเรื่องนี้แล้ว หากว่าเขาไม่ปรับไม่เปลี่ยนให้กับคุณพลังงานของคุณก็คือ พร้อมจะ move on พร้อมจะเดินตามลำพังดีกว่านั่นเองนะคะ หากว่ามีปัญหามีประเด็นกับคนรักนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เขาคือคนที่จะเดินหน้าง้อคุณเต็มที่นะคะ เรามาดูกันว่าเขาจะง้อคุณยังไงนะคะ คนคนนี้จะง้อคุณยังไง คนที่มีปัญหามีประเด็นเกี่ยวกับกับความเจ้าชู้นะคะ ความมีเสน่ห์ของเขานะคะ การคำพูดคำจาของเขามีคนเข้ามาสนิทสนมด้วยนะคะ จนเกินเกินกว่าที่คุณจะรับได้นั่นเองนะคะ จนมีปัญหามีประเด็นกับคุณในตอนนี้เนาะ เขาจะเดินหน้าง้อคุณเต็มที่เขาจะทำยังไงนะคะ ห้าเหรียญนะคะ ตื้อเท่านั้นนะคะ คุณให้ทำอะไรก็จะทำ คุณงอนเขาก็จะไปด้วย คุณไม่พูดเขาก็จะตามคุณไปด้วยทุกที่ ไม่ห่างคุณนั่นเองนะคะ ไปแบบกระเพกกระเพกไปแบบคุยกันบ้าง ไม่คุยกันบ้าง ถามคำตอบคำ ก็จะไปด้วยกันนั่นเองนะคะ The Sun นะคะ พลังงานของความสุขความสมหวังครอบครัวความรัก ทำอย่างดีทำให้เต็มที่นะคะ ทำให้ให้คุณมีความสุขให้คุณกลับมาไว้ใจเชื่อใจเขาอีกนั่นเองนะคะ ความรักนะคะ The Empress เนาะ ให้ความสุขกับคุณ ให้ความเชื่อมั่นเชื่อใจกับคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เป็นคนรักที่ดี ให้ความสำคัญกับครอบครัว ให้เวลากับครอบครัว ให้เวลากับคุณ ให้ความรัก ให้ความสนใจใส่ใจกับคุณนั่นเองนะคะ ให้ความจริงใจกับคุณด้วยนะคะ แล้วก็สามไม้นะคะ พลังงานของคนที่มีเป้าหมายของชีวิตนะคะ มุ่งไปข้างหน้า พลังงานของคนที่มีเป้าหมายของชีวิต มีสิ่งที่อยากทำ ไม่ปล่อยตัว ไม่ปล่อยใจ ไม่ทำอะไรที่ทะเลทลายอีกนั่นเองนะคะ มาทั้ง The Sun แล้วก็ The Empress ความสุขความสมหวัง ความรักครอบครัวคนที่เขารัก เป็นคนรักที่ดีด้วย แล้วก็ให้ความสุขกับคนรักของเขาด้วยนะคะ เขาจะตื้อคุณ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณรู้สึกสบายใจ ไว้ใจปลอดภัย มีความสุข ให้ความจริงใจกับคุณ แสดงออกถึงความรักความจริงใจ มีอะไรให้หมดเลยนะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมาเนาะ แล้วก็จะไม่อยู่ไปวันๆ จะไม่คิดถึงแค่ความสุขในวันนี้ แต่จะคิดถึงความสุขในวันข้างหน้าของคุณแล้วก็เขา อะไรที่ต้องทำ อะไรที่จะต้องปล่อยในสิ่งที่ไม่สำคัญนั่นเองนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาจะทำ สิ่งที่เขาจะง้อคุณนั่นเองนะคะ